สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่อ้อยจะมาตัดเสื้อให้ดูนะคะ นี่นะคะกำลังตัดตามโครงสร้างที่ร่างไว้เลยนะคะ
มาเบิ่งเด้อค่ะ แม่อ้อยกำลังตัดเสื้ออยู่ค่ะ นี่คือวิธีการตัดเสื้อนะคะ ผ้าลายดอกสีแดงค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากติชมให้แม่อ้อยแหน่เด้อค่ะ ขอกำลังใจจากทุกๆคนค่ะ นี่คือชีวิตประจำวันของแม่อ้อยเด้อค่ะ การตัดเสื้อตื่นขึ้นมาก็อยู่กับผ้า ตื่นขึ้นมาก็ตัดเสื้อ ตื่นขึ้นมาก็ตัดผ้าถุงสำเร็จ ตื่นขึ้นมาก็อยู่กับจักร อยู่พอปานนี้ล่ะค่ะ ขอกำลังใจให้แม่อ้อยแหน่เด้อค่ะ กำลังวางแพทเทิร์นค่ะ นี่คือชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าเด้อค่ะ แม่อ้อยกำลังวางแพทเทิร์นค่ะ กำลังวางแบบใส่ เราต้องมีแบบค่ะ ถ้าบ่มีแบบก็ตัดไปบ่เป็นค่ะ กำลังวางแบบใส่อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ให้แม่อ้อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ